พาชมดอกไม้นะจ๊ะ จะใบจะมีเป็นพุ่ม เป็นพุ่ม ใบมีกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดใบ ออกดอกสีม่วง ปลายกลีบจะเป็นสีขาว เอ่อ เมื่อเม็ดแก่จะใช้ขยายพันธุ์กับเม็ดนะคะ เนี่ยเป็นพุ่มสวยงาม นี่ก็จะแห้งมาก อันนี้จะสวยนะคะ เป็นคล้ายๆคุณนายตื่นสาย แต่กลีบใหญ่ค่ะ กลีบใหญ่มาก อันนี้เป็นหญ้าด่าง หญ้าด่าง เกิดเป็นพุ่มสูงประมาณเมตร เป็นไม้พุ่มนะจ๊ะ นี่ต้นเฟิร์น ตระกูลเดียวกับผักกูดนั่นแหละ แต่ปีนี้เขา ปีนี้เขาแห้ง แห้งแล้ง ไก่เขาปกป้องลูกเขา มามามา พาลูกเข้าบ้านเลย ก๊อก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  พาลูกเข้าบ้านเลย อืม ไก่ปกป้อง อืม อืม โอ้ ไก่ฟ้าพญาลอ